เสียดายจริงๆที่ท่านจะเกษียณซะแล้ว
หน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ให้การฝึกอบรม
กันยานี้ ครับแต่เห็นว่าท่านพูดก็นิ่ม ขณะท่านมีภารกิจจะต้องไปก็เรียนเชิญท่านขอถ่ายภาพก่อน อ่ะท่านก็ไป ซึ่งแต่เดิมท่านจะกลับแล้ว ผมเลยขออนุญาตมวลสมาชิกว่า เอ๊ะทำไมจบปกติจะต้องไปทำพิธีเปิดประชุม เราก็โทรก่อน แต่เนื่องจากท่านมีภารกิจจริงๆ เห็นใจท่านจริงๆ ท่านก็ยังอุตส่าห์ให้เกียรติพวกเรา ผมว่าโชคดีนะ รุ่นเราเนี่ยผู้ใหญ่ให้เกียรติ ตั้งแต่ผู้อำนวยการสำนักการลูกเสือ ยุวกาชาดและกิจการนักเรียนท่านดอกเตอร์อำนาจสายฉลาด ก็โทรมาบอกผม คือคนเราเนาะ มันก็อดพลาดไม่ได้ บอก nobody is perfect ผมก็ตั้งเอาไว้ แล้วผมก็เก็บเสียงตอนที่อยู่กับท่านศึกษา เอาวิธีเปิด ผมกลัวเสียงจะดัง ปิดเสียงไว้ แล้วก็โทรเข้ามา ซึ่งจะคุยกับพวกเรานี่แหละ เพราะงั้นผมไม่ได้รับสายท่าน อืม ก็ <laughs> ถือว่าเป็นความผิดพลาดของผม ต้องขออภัย แต่ขณะเดียวกันท่านก็ไลน์มาบอกผมอีกว่า ไม่เป็นไรครับ ประมาณสักสิบห้านาฬิกา เออ เนี่ย ผมอ่านให้ฟังนะครับ อืม เขาบอกสิบเอ็ดนาฬิกา ขอเวลานี้นะครับคุณครู ขอประชุมสักครู่หนึ่ง หลังจากนั้น สิบจุดห้าเจ็ด ไลน์มา ท่านไลน์มา
เราเตรียมจองเก้าอี้มาแล้ว
ผมไม่ได้ผมไม่ได้รับสาย
เก้าอี้ไปสองตัว ขึ้นข้างบน
เขาบอกพร้อมครับครู
นี่กัน
ห้าโมงห้าหนึ่งนาที
เอาเก้าอี้มา
โทรมา ผมก็ไม่ได้รับสาย นี่คือมันเกิดขึ้นได้เนาะ ก็เลยสรุปว่า สิบห้านาฬิกาโดยประมาณครับ ก็คงจะได้คุยกับพวกเราท่านดอกเตอร์อำนาจสายฉลาด ซึ่งท่านน่ารักนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีชั่วโมงสาระสำคัญ เดี๋ยวผมจะเรียนท่านบัญชัยว่า จะมีการ อาจจะเป็นใช้ระบบทางไกลเข้ามาคุยกับพวกเราในเรื่องสาระสำคัญ การลูกเสือซึ่งท่านโอฬารเก่งรักษัตริย์ ใครรู้จักท่านบ้างครับยกมือดิ ท่านโอฬาร ผมชมว่าท่านเป็นนักการลูกเสือโดยแท้ เพราะผมรู้จักท่านมาสักยี่สิบกว่าปี สามสิบปีได้ เป็นผู้อำนวยการสำนักการลูกเสือที่รู้เรื่องลูกเสือจริงๆ ปกติแล้วผู้บริหารระดับนี้ ก็ส่วนใหญ่จะมาทางกระแสการเมือง นั่งเก้าอี้ผอ.สำนัก นะครับ พอนั่งเก้าอี้ตัวนี้คือสี่เก้า แล้วก็เวียนไปต่อ ไปเป็นผู้ตรวจเป็นอะไรไป แต่ความรู้ทางด้านลูกเสือนั้นไม่มีเลย สักเท่าไหร่ แต่มาในเชิงบริหาร แต่ท่านโอฬารนี่ตั้งแต่เป็นวิทยากร ปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นระเบียบแถว บันเทิงงานต่างๆ และความรู้ทางด้านลูกเสือ แล้วก็ไปนิเทศลูกเสือทั่วประเทศ ไปด้วยกัน ผมชื่นชมท่านนะ นี่คือเลือดลูกเสือโดยแท้ คิดว่าพรุ่งนี้ท่านจะ ส่งเสียงมาคุยกับพวกเรา ในเรื่องสาระสำคัญ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ถ้ามีอะไรที่จะเป็นพิเศษพิเศษก็ จดไว้ อีกท่านหนึ่งท่านสมมาตรสังฆพันธ์ ตอนนี้ท่านกำลังสัมมนาสามท่อน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือระดับสามท่อน ที่รีสอร์ทที่จังหวัดชลบุรี ท่านจะโทรมาแจ้งกับผมว่า ขออภัยจริงๆ ติด ช่วงนี้ ไม่เป็นไรครับ เราก็ ดำเนินการกันต่อ เพราะฉะนั้นก็จะขออภัยว่ามันอาจจะ สะดุดบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าวิชาการต่างๆ เรา ต้องเดินไปตามคู่มือทุกอย่าง ไม่ให้ท่านได้ขาดตกบกพร่อง นะครับ ทีนี้เมื่อเช้านี้ผมพูดถึงเรื่องกับวัตถุประสงค์ การฝึกอบรม ครับ คงจะจำได้ว่าจุดหมายก็คือต้องการให้ท่านเนี่ย ไปเป็นผู้อำนวยการฝึกอบรมใช่ไหมครับ อ่า นี่สแตนบายไปแล้ว เดี๋ยวประมาณสิบห้านาฬิกา ไปได้คุยกับท่าน ต้องขอบคุณเนี่ยอนุบาลลาดยาวเนี่ยเห็นไหม สุดยอดท่านผอ.และทีมงาน ครับ เพราะฉะนั้น ที่ผมถามที่ผมเรียนท่านว่าเป้าหมายก็คือต้องการให้ท่านไปเป็นผู้อำนวยการฝึกอบรม โดยแท้เลย พอฝึกอบรมเนี่ย จะมีบทบาทอย่างมาก ทุกเรื่อง เดี๋ยวจะรู้บทบาทหน้าที่มีอะไรบ้าง ซึ่งเป็นวิชาต่อไปเนี่ย ท่าน ที่รับผิดชอบคือท่านผอ.สวัสดิ์มาศขาว เดี๋ยวก็จะตั้งเวทีนะ สมมุติคนคนหนึ่งเป็นหน้าที่จัดฝึกอบรม คนนี้เป็นผอ.ฝึก คนนี้เป็นวิทยากร มาคุยกัน แล้วท่านลองดูซิว่าบทบาทของเขาจะเป็นยังไง มันจะต่อเนื่องกัน ซึ่งในตำรานั้นก็ว่าไปอย่างเขาว่าในเชิงทฤษฎี อาจากส่วนที่ผมเคยจัด แล้วเคยร่วมกิจกรรมตรงนี้ท่านผอ.สวัสดิ์มา เราจะแลกเปลี่ยนความรู้กัน จะได้รู้ว่าเออ เป็นยังไงบ้าง ผู้ที่บรรยายและผู้ที่มาสนทนาให้ท่านฟังวันนี้ เป็นผู้ที่ คร่ำวอดกับการฝึกอบรม จัดฝึกอบรมมา หลายๆอย่าง ท่านก็จะได้ความรู้ประสบการณ์ อย่างดี ก็ผมให้ท่านให้ท่านใช้เวลาและสังเกต ถ้ามีอะไรที่อยากจะทราบเพิ่มเติม ผมให้ท่านได้ซักถามได้สบายๆครับ เพราะว่าจากการจัดฝึกอบรมเนี่ย เราจะเห็นหลายๆแบบ จะเจอปัญหา เจออุปสรรค กระทั่งการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ครับ เช่นบางครั้งเรามีกิจกรรมสำคัญสำคัญ เรามอบหมายพิธีกรประจำวัน ตรงนี้นะ เวลานี้นะ เราจะต้องมีการถ่ายถ่ายภาพด้วยกันนะ พิธีกรลืม ลืมปุ๊บวันรุ่งขึ้นงานก็เสีย เสียเลยเพราะไม่มีเวลาแล้ว ถ้าผู้อำนวยการฝึกไม่สามารถรู้กิจกรรมที่ดี เช่นมีเวลาอยู่สามวัน วันที่หนึ่งพบกันแล้ว วันที่สองเนี่ย จะต้องถ่ายภาพ เพื่อเก็บไว้ทำจำเรื่องรุ่น พิธีกรประจำวันลืมแล้วก็ปล่อย เปลี่ยนไปปล่อยเปลี่ยนขึ้นแต่งตัว ผู้ในการฝึกต้องรู้ว่าโอ๊ยไม่ได้ ถ้างี้เสีย ต้องตัดสินใจโดยด่วนแล้วเรียกสมาชิกกลับมา แล้วถ่ายภาพตรงนั้น แม้ว่ามันจะเสียกระบวนการไปบ้าง จะสะดุด แต่ภาพโดยรวมมันก็ไม่เสีย นี่ยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อท่านไปเป็นผู้ในการฝึก ท่านต้องใช้ความคิด ใช้สมอง แล้วจะนอนอย่างคนอื่นไม่ได้ นัดสมาชิกตีห้าจะตื่นตีห้าไม่ได้ ท่านจะตื่นสักตีสี่ มาทบทวนเลยโอ้ เช้านี้มอบหมายใครทำอะไร ใครทำยังไง นะ ตีห้าสมาชิกต้องพร้อมแล้วก็ถูดูเลย ที่รับผิดชอบจากเรามารับมอบหมายไป เตรียมพร้อมไหม บางทีสมมุตินัดสมาชิกตีห้าเพื่อมาตะกายบริหาร ตีห้าแล้วคนรับผิดชอบยังไม่มาเลย หนักไปหน่อยสมมติหลับ ทำไง พอฝึกต้องลงเอง ถ้าเกิดปล่อยตรงนั้นไปตีห้าก็ไม่มีใครเป่านกหวีด เวลาก็ปล่อยไป จนกระทั่งหกโมงเช้า เจ็ดโมง ที่นัดไว้กิจกรรมนั้นหายไป แล้วสมาชิกก็จะคิดยังไง ผมถือว่ามวลสมาชิกอ่ะ เป็นเป้าหมายสำคัญและต้องให้เกียรติสูงสุด การกระทำอะไรที่ไม่เหมาะสมของผอ.ฝึกอ่ะ เท่ากับเป็นการไม่ให้เกียรติสมาชิก ไม่ให้เกียรติผู้เข้ารับการฝึกอบรมเลย เป็นความบกพร่องอย่างร้ายแรง ต้องปรับปรุง เพราะฉะนั้นโอกาสใดที่ท่านไปเป็นผอ.ฝึกนะครับ ฝากท่าน เขาให้เกียรตินะ อย่างเราเนี่ย ปกติเราก็เป็นข้าราชการธรรมดาเกษียณอายุราชการแล้ว ทำไมอ่ะ ทำไมหลายๆท่านหลายๆคน หลายๆที่ทุกๆระดับให้เกียรติเรา นั่นคือเราทำหน้าที่อย่างเต็มความรู้เต็มความสามารถและพัฒนางานลูกเสือให้ดี ท่านครับท่านเป็นผอ.ฝึกเนี่ย ท่านต้องภูมิใจนะ ภูมิใจนะ การที่เข้ามาขอลายเซ็นท่าน เออ แสดงว่าเขาศรัทธาท่านแล้ว ดังนั้นแล้วผมเชื่อว่า แม้ว่าท่านจะเป็นอาชีพมีระดับสูงอย่างไรก็ตาม แต่พอมาเป็นผู้บริการฝึกลูกเสือแล้ว เราเข้าสู่กระบวนการเดียวกันครับ เราเป็นพี่เป็นน้องกัน แล้วเราจะร่วมกันพัฒนาอะไรที่บกพร่อง ผมเคยพบหลายๆอย่างหลายๆประเด็น บางทีผู้ในการฝึก ต้องยอมขัดใจสมาชิก ต้องยอมขัดใจ เพราะถ้าผู้ในการฝึก ปล่อยให้วิกรทำอะไรก็ได้ ตามใจ เพียงระบุว่าฉันจะสอนอย่างนี้ ฉันจะทำอย่างนี้ แล้วผลที่เกิดมาคือสมาชิกก็จะนึกว่า โอ้ย ปล่อยมาได้ยังไง ทำอย่างนี้อยู่ได้ยังไง ผอฝึกทำไมไม่เตือน ผอฝึกทำไมไม่บอก ถึงจุดนั้นแล้ว มันจะส่งภาพโดยรวมครับ มันก็ต้องปรับลง เพราะฉะนั้นถึงการตัดสินใจ ท่านในฐานะผู้บริหารเนี่ย decision making การตัดสินใจอย่างเฉียบพลันเป็นเรื่องสำคัญ ถึงคราวฟันต้องฟันธงไปเลย เพื่อให้สมาชิกส่วนรวมเขาภาคภูมิใจในวันสุดท้ายที่เขาได้รับวุฒิบัตร แล้วเขาจะจำตลอดไป บางอย่างบางสถานที่จัดแบบหวังธุรกิจ จัดอาหารให้ประหยัด ยิ่งถ้าเป็นเอกชน ไม่ได้ว่าทุกที่นะครับ ผมเห็นแล้วผมก็เศร้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าลูกเสือแท้ๆเขาไม่หวัง และจำไว้ด้วยว่าใครเอาลูกเสือไปทำธุรกิจเนี่ย เจ๊งทุกรายครับ ไม่รอดหรอก รายการที่หก เรามีท่านอยู่ในดวงใจเสมอ ท่านมาอยู่ตรงนี้ ค่อยๆซึมซับ ระยะเวลาที่อยู่ตรงนี้แค่หกเจ็ดวันเนี่ย ไม่นานแล้วครับ เดี๋ยวก็หมดละ ในทุกกระบวนวิชาเนี่ย ถ้ามีอะไรที่ท่านอยากจะซักถามเพิ่มเติมจากมวลสมาชิกด้วยกัน หรือจากที่ปรึกษาวิกรประจำกลุ่ม ก็ยินดีน้อมรับนะครับ เราน้อมรับไม่ใช่ไปชาล้นถ้วย แต่คิดว่าเป็นวิกรเก่งแล้วไม่ใช่ ก็จะได้ฟังความคิดเห็นท่านบ้าง เดี๋ยวเรามาลองฟังดูว่า หน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ให้การฝึกอบรม เป็นอย่างไรบ้าง